โอ้โห ผมอยากจะบอกว่าชีวิตนี่โคตรฟินมากท่านผู้ชม นี่ เราปลูกแล้วก็ต้องซ่อม ซ่อมแล้วก็ต้องปลูกนะครับ สุดยอด ดูครับ เราก็ทำอย่างนี้ไปเรื่อยนะครับ นี่เรา ตอนนี้เรากำลังอยู่ที่ป่าดงดิบ ซึ่งชื่อว่ามันนะครับผม ซึ่งต้องบอกได้เลยว่าตอนนี้โคตรทรหดมาก เพราะฝนเพิ่งตกลงมานะครับ ตอนนี้เรา มันตายหมดนะครับ เราก็ต้องมาซ่อมมันกันนะผม ดูครับ ทั้งมันทั้งหญ้าครับ ปนกันมั่วตัวไปหมดเลยครับผม จะบอกว่าชีวิตนี่โคตรฟินมากเลยนะครับผม เป็นไงครับ โคตรฟินมากเลยครับ ฟินจริงๆ เย็นด้วยวันนี้ ทำงานในร่ม ทำงานในร่มท่านผู้ชม แดดไม่มีไง ดูครับ แดดไม่มี โคตรชิล โคตรชิลเลย ไปครับ แดดไม่มี ฝนกำลังตกเย็นๆ ฉ่ำๆ นะท่านผู้ชม แบบโคตรกำลังดีอ่ะ นี่ครับ ชีวิตไม่สิ้นเราก็ต้องดิ้นกันต่อไปนะฮะ ดูฮะ ไปต่อครับ ดูครับ บางช่องมันก็ไม่มีหญ้านะ แต่ดูช่องนี้ เต็มเลยหญ้าท่านผู้ชม หญ้าเยอะมาก สุดยอด ใครว่างมาช่วยด้วยนะครับ มันเยอะจริง แล้วก็ตายเยอะด้วย ท่านผู้ชม ชินมากเลยดู นู่น ผู้บ่าวนาใกล้เมรุ เห็นไหมท่านผู้ชม มีเมรุด้วย โคตรฟินเวอร์เลยดูดิ มีเมรุตรงนู้นด้วยเห็นไหม โคตรบรรยากาศโคตรดี มีเมรุสวยๆ ดูดิท่านผู้ชม โคตรได้ท่านผู้ชม บรรยากาศ แต่ว่าก็ช่วงนี้ก็มันไม่ร้อนมากเนาะ มันการซ่อมมันซ่อมอะไรมันก็สะดวกสบาย ไม่เหนื่อยไม่ล้า เย็นสบายชื่นใจท่านผู้ชม โคตรดีอะ ใครว่างมาช่วยกันหน่อยนะครับผม เดี๋ยวผมจะ ครั้งต่อไปเดี๋ยวผมจะมารีวิวแฟชั่นเสื้อปลูกมันให้ดูนะครับ ว่ามันจะเท่ มันจะสมาร์ทขนาดไหนนะครับผม ตอนนี้ไปดูการปลูก ไปดูการซ่อมมันก่อนนะครับ การซ่อมมันก็ไม่มีมากครับ ไม่มีอะไรมากนะ นั่นเนี่ยขุดแค่นี้ครับ ขุดมันขึ้นมา เนี่ยครับ ขุดขึ้นมาแค่นี้เอง แล้วก็จะมีคนมาย้ายต้นมันอีกทีหนึ่ง ซึ่งตอนนี้เขายังไม่อยู่ไง ก็จะมีคนมาคอยย้ายให้ ย้ายเสร็จแล้วก็เราก็มาปลูก มาซ่อมอีกทีหนึ่ง เราก็ต้องขุดก่อน เพราะว่าดินมันแข็ง ฝนไม่ค่อยตกไงท่านผู้ชม ปลูกมันแล้วฝนไม่ตกนี่ บอกได้เลยว่า โคตรอนาถใจ ดู หันไปที่ไหนก็เห็นแต่เมรุนะ แต่ว่าผมจะมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงว่า ผมอะมานอนไร่เนี่ยว่าผมเจออะไรบ้างนะ ดู ที่แน่ๆ เจอตรง ที่แน่เจอเมรุแล้ว เนี่ยเห็นไหม เจอเมรุ เดี๋ยวผมจะมาเล่าอะไรให้ฟังอีก เพราะว่าในนี้มันมีมากกว่าเมรุท่านผู้ชม ซึ่งแบบโคตรสยองน่ากลัว เดี๋ยวค่อยมาเล่าให้ฟังอีกทีนึงครับผม คลิปนี้ก็มารีวิวการซ่อมมันให้ดูนะครับผม ไม่มีอะไรมากครับ คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ผม สวัสดีครับ